นี่หน่อยมันทุนเยอะ เชื่อตัวหนึ่งมันรับมาตัวละ
ครับผมสวัสดีครับครัวภูธรคนภูไทยนะครับ
สี่ห้าสิบบาทมันเยอะ
วันนี้ก็
แต่เนี้ยอย่างพูดว่านี่นี่มันเข้าใจกับเพื่อนตรงนี้ไง
มานั่งบ้านหมู่ นั่งบ้านหมู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเมนูหยังก่อนมานั่งกินน้ำเย็นๆอยู่บ้านหมู่
บุมันรับซื้อเม็ดพลาสติก มันรับจาก พ่อค้าโรงงาน
ไม่แดงไม่แดงไม่แดง
เลิกงาน
เขาขายมัน
เลิกงาน
โลละสิบบาท
ช่วงแลง
แต่เนี้ยมันรับมาเสร็จมัน
นั่งอยู่บ้านหมู่
มันจะขายส่งต่อให้อีกเจ้าหนึ่งสิบเอ็ดบาททีนี้เขาต่อมาขอสิบบาทห้าสิบเขากดเรา เออเราก็ต้องเอาแต่เนี่ยมันไม่ได้รับแค่ร้อยสองร้อยโล มันรับเป็นตันเลยสิบยี่สิบตันน่ะรถหกล้ออ่ะ แล้วก็ มันก็โอเคตกลงราคากันได้ปุ๊บอ่ามันโทรหาลูกค้าลูกค้าโทรมาสั่งมัน
เอาแล้วคือมื้อนี้มันยังเอ็ดอยู่เอา
มันเจ๊งมันโดน
เออแล้วตอนนี้มีเอ็ดเลยปะเหนียว
ช่วงน้ำท่วม มันโดนฟ้องหัวหน้าลูกพี่มันล้มละลาย แล้วทีนี้ มันก็โทรศัพท์ให้รถหกล้อไปรับ ไปรับเสร็จ มันโอนตังค์ให้กับคนนี้ไปแสนหนึ่งสมมติแสนหนึ่งแล้วตอนเนี้ยไอ้รถหกล้อเนี้ยก็ไปส่งให้เจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งก็โอนให้ตังค์มา
เก็บมะยมมากับแก้มนะ
มันกำไรแล้วเมื่อโลละโลละบาทเนี่ยสิบสิบตันสิบตันเท่ากับกิโลวะหนึ่งตัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตันหนึ่ง
สิบตันก็พัน
โลเออ
มันก็พันโหล
ตันหนึ่งก็พันโลนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ได้สองหมื่นกว่าบาทแล้วมันได้เงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่บ้านมีเกลือ
เฉย
มี
มีไหมเออไปเอา
เออ
พริกเกลือเขามี
ไปเอานู่นมันเอา
ทำเอาไหม
ชอบกินของเปรี้ยวอย่างเงี้ย
เอาเกลืออย่างเดียวพอ
ลายพริกเกลือเลยก็ได้
เอ็มปิน
ลายพริกเกลือ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาเกลืออย่างเดียวพอ
เครื่อง
ลายพริกเกลือแหละกินด้วย
เครื่องปรุงมาม่ามีอยู่วะ <laughs> รสดีก็ได้อะ
เนี่ยนึกว่าชอบนี่ชอบค้าขายมากเลย
ปรุง อืมผงชูรสหลายๆ
ยิ่งอาหารตามสั่งนี่ก็ต้องใส่ผงชูรสให้ลูกค้าติด
อืม เอาไม่เกี่ยวกับผงชูรสเหรอ
เออ
เออ
นี่สุบอกว่ากินแล้วส่งสุขภาพ ถ้ามีผงชูรสมันไม่อร่อย
ก็กลัวจะตามไม่ใส่ผงชูรสมันก็ก็ไม่อร่อย
เออ มันไม่อร่อยไง
อ่านี่
ลูกค้าจะติดได้ไง
เห็นว่าผงชูรสเนี่ยมาที่อย่างแรกเลยเนี่ย
ส้มตำเราไม่ใส่ผงชูรส
ขาดผง อืมขาดผงชูรสเนี่ยเรียบร้อยเลยอวสาน
ครับหาทุนอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
อืม เราขอให้มีทุนแล้วเรา แล้วเรามีความคิดสร้างสรรค์ มีเพื่อนฝูงเยอะยิ่งดี
ว่าจะถูก ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไปลง
เต็งต่ำเลย
เฮ้ย บัสบุ๋มมีสินค้าเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวส่งให้ขายของอยู่ด้วยใช่ไหมเอาไปลงให้เดี๋ยวกำไรแบ่งกันคนละบาทสองบาทเอาไป ไปลงให้อย่างเงี้ยมือมีเพื่อนลงเราว่าเออ หาตลาดให้หน่อย เออ
นี่
ตลาดหน่อย วิ่งเลยอย่างน้อยเราได้เฮ้ยไปเจอกันเฮ้ยสังสรรค์กันไปหาแล้วสังสรรค์กัน
อีกอย่าง นี่ว่าจะปลูกหวาย
ก็เราดูตลาดว่ามีโรงงาน
เออปลูกไว้โอเค
ไปเสี่ยงทาย
พรุ่งนี้ไม่ไหวกับเขาเหรอ
บัตร
ไอ้พี่บูพรุ่งนี้ไม่ไหวกับเขาเหรอ
จ๊ะ ว่าอะไร
หยุด
ประสาทอะประสาทไม่ไหวกับเขาเหรอ
บัตรที่แนะนำเอาแบบรับ ซื้อมาขายไปดีกว่า ได้เงินไว
ตื่นไม่ทันหรอก นี่ไงมันเกิดแซนดี้
จะไปไหว้ทำไมเราไม่ใช่
ฉันมีเชื้ออยู่
จีนไม่ใช่ ฮะมีเชื้อจีนเหรอ
อืม
โอ้ไม่เชื่อเลยอ่ะถ้าถ้าไม่เชื่อเลย
อืม ไม่ไม่เชื่อเลยอะ
ก็มี
ทันทีเลยอะ
เอาคืนเอาคืน
ว่าออกครัวภูธรนะเนี่ย
ก็พ่อ
อุ้ยเหรอ
ปู่ฉันไงปู่ของปู่ของปู่มีอยู่ทวด
โอ้เสียงรับเสียงเลยนั่นน่ะ
ออกครัวภูธรเลยรับเสียงดีฮะ
โอ้โหออกเลยเหรอ
อืมมาเป็นหยังมาเป็นหยังคือว่าธรรมชาติเบื่อล่มดี
รับมาขายไปดีกว่าจริงเหมือนรับรถมาขายรับมาขายไป แต่ถ้าแต่นี่เรามาขายปลีกเองไง
มื้อนี้ก็
เราต้องมา
บ่ได้เฮ็ดเมนูหยังครับ มานั่งเล่น
ไม่ว่าไข่ปีก มีคนมาจ้องโซ่
นั่งเล่นหน้าบ้าน
ไม่ใช่
โซ่
เนี่ยถ้าเราเป็นพ่อค้าคนกลางเรารับมาจากสวนปุ๊บส่งให้เขาเลย
เพื่อน บ่มีเมนูหยังถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆ
มันได้ นี่เลย
ก็นั่งคุยกันเสวนา
เอากำไร เราไม่ได้รับมาแค่
มันโมเมนต์ดอกสมมติมันก็
มาแชร์
ยี่สิบโล
ของเขาคือ
มาแชร์ประสบการณ์แชร์
เราทำไมคนถึงที่ว่า ถ้าเล่นแบบ
ความคิดกันว่า
คิดงานใหญ่นะ
สิเฮ็ดจั่งใดกินต่อไป
ใหญ่ อันนั้นคือเราขายปลีกเราเรา
ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือว่าจะเป็นลูกจ้างเขา
เนี่ยถ้าเรา เราขยาย ขยาย
มาแชร์ประสบการณ์
เราขยาย
อยากให้คิดแล้วทำนั่นน่ะไม่ใช่ว่าได้แค่คิด คิดแล้วก็ลงมือด้วย
แก้กระไสครับ แก้กระไสจักหน่อย
โอ้มาตั้งดี
แต่เนี่ยขายไข่เนี่ยเห็นเห็นพี่อะไรนะที่เป็นขายของในโดนตามที่อะไรนะเมียเมียเจ้าวิรัตอ่ะ
คือ คือ
เพิ่งเพิ่ง
ใส่นะ
ก็เลยว่าเลิกกันแล้วใช่เนาะ
ตัวเนี้ย
พอแล้วพอ
เมียเก่าเขา
พอแล้วพอแล้วไม่ค่อยแล้ว
แล้วทีเนี้ยเขาตัวเนี้ยเขาซื้อที่เงิน
กินมะยมไหมครับ
อันนี้ก็
เงินน้องเขาตั้งแผง
คน ร้อยเอ็ดครับ อันนี้คนกาฬสินธุ์
ได้แผง
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ว่าง่ายๆคือผัวเมียกันนั่นแหละ
เพื่อ
อันนี้คนนครพนม
ค่ะผัว
อ่า
มีผัวแล้ว
อ๋อมีผัวแล้วโอ้
ค่ะ แต่ผัวมีกิ๊ก
อืมครับผมครูภูธรครูภูไทยครับวันนี้ก็ไม่มีเมนูอะไรไม่มีเมนูอย่างกับมา
คือจบแล้วพอ นี่นี่ดิ นี่
นี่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 
มา
ไม่ยอมจิ้มเกลือนี่
โอ้มะยมจิ้มเกลือ โอ้มะยมอ่าซิมมึงดู
ตำมังยมดีกว่าปะไปตำมังยมดีกว่าปะ
นี่ปลาแดกบ่ล่ะ
มีตัวไม่แน่แต่เดี๋ยวขวดไงยังเหลืออยู่
อืม
ไม่เคยแสดงว่า
อืม
สุดท้ายเก็บถูกกันมาเลยเว้ยถูกกันมา
หนักอยู่
อร่อยไหม
เออผมมาเก็บขยะไง
ที่แรกชวนนะนะทำเนี่ย
ครับผม ครัวภูธรคนภูไทย ก็
ต้ม
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม
หอมกระเทียมพริกไทย
กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ
เอาไม่ใช่ขายตะไคร้ใบมะกรูดอะ